สวัสดีครับ พบกับผมดรเอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ tiptalktv ตอนนี้ผมอยู่ที่ Osaka ครับ อยู่ย่านนัมบะ เอ่อ shinsaibashi โดทงโบริ <laughs> แล้วแต่ว่าใครจะเรียกชื่อไหนสะดวกชื่อไหนนะ ซึ่งอันนี้ผมมาพาเอ่อมากับครอบครัวนะครับ มาเที่ยวที่ Osaka กับเกียวโตกัน วันนี้วันสุดท้ายจะเดินทางกลับเลยอยากจะมาขอรีวิว โรงแรมที่ผมมาพักในครั้งนี้เนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่รีวิวแล้วนะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาเนี่ยห้องมันจะเต็ม แต่ก็เอานะสำหรับคนที่กำลังคิดว่าครั้งหน้าจะมา Osaka เผื่อจะจะดูว่ามีโรงแรมอะไรน่าสนใจก็แนะนำโรงแรมนี้ครับ ชื่อว่า 88 Hotel นะครับ แปดสิบแปด <laughs> Hotel ไม่ใช่แค่ แปดสิบแปด นะ แปดสิบแปด โรงแรมนี้อยู่ตรงย่าน shinsaibashi ตรงนี้เองครับ เดินจากตรงกุริโกะมานิดเดียวเอง ประมาณสัก ห้า นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็อยู่ในละแวกตรงนี้เนี่ย มันก็มีอยู่ในแนวใกล้ๆกันกับอเมริกามูระนะของกินย่านนี้ก็เยอะพอสมควร สิ่งที่มันดีงามมากๆในโรงแรมนี้เนี่ย คือการที่โรงแรมนี้เนี่ยเขามีรถตู้ครับ โรงแรมนี้เขาจะมีรถตู้ของทางโรงแรมเนี่ยเอาไว้คอยไปส่งในบริเวณใกล้ๆ เช่นเราจะไปย่านอื่นเราอยากจะไปสถานีไหนรถไฟไหนใกล้ๆนะครับเพื่อจะไปต่อรถไฟที่อื่น หรือจะให้เขาไปส่งที่สถานีนังไกนัมบะเพื่อจะขึ้นรถไฟไปที่สนามบินก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้โรงแรม 88 Hotel นะครับ เป็นโรงแรมแบบที่มันดูไม่ได้มี facility อะไรมากมาย ไม่ได้แบบสวยหรูดูไฮโซ แต่ว่าความดีงามเนี่ยคือตรงนี้เลยเนี่ย นี่ อันนี้เขาจะมีเป็นห้องห้องกินข้าวให้เราเลยนะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้นะครับ มีจาน มีใครไปซื้อ convenience store มา ใส่ convenience store นะครับ เนี่ยช้อน ช้อนส้อม ตะเกียบมีด จาน ชามน้ำร้อน นี่มีน้ำแข็ง มีน้ำชา กาแฟ เครื่องดื่ม soft drink มีแก้วอะไรต่างๆ เตรียมไว้ให้เราหมดนะ พร้อมกับมีไมโครเวฟให้ด้วย แล้วก็มีโต๊ะให้เรากินข้าว ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับสายที่เช้าๆซื้อ convenience store มาอย่างเราเนี่ยปกติก็ต้องซื้อแล้วขึ้นโรงแรมใช่ไหมเออขึ้นห้องแล้วก็ไปกินบนห้อง แต่อันนี้เขามีทุกอย่างให้เราพร้อมมีจานชามไม่ต้องขอยืมเลย นี่และที่นี่เขามีน้ำขายด้วยนะขวดหนึ่งร้อยเยนเท่านั้นสุดยอดมาก และตรงนี้ความดีงามอีกหนึ่งอย่างครับคือนี่มีเก้าอี้นวดครับเขามีเก้าอี้นวดให้เราใช้ฟรีนะไม่ต้องเสียตังค์เลยนะอ่ะไปดูห้องกันครับว่ามันน่าประทับใจแค่ไหนห้องแรกมาดูกันก่อนครับ ห้องนี้ อันนี้ผมเอาของมาฝากไว้ คือห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่เลยนะครับ คือเดินเข้ามาปั๊บ ก็จะมีทางนี้ก่อน นี่คือห้องส้วมครับ เป็นห้องส้วมแยกเลยนะ แล้วฝั่งนี้ครับคือห้องน้ำครับ ที่ตรงนี้มีอ่างมีอ่างล้างหน้า กับกระจกบานใหญ่ พร้อมกับไดร์เป่าผมของไดสันครับ ที่มีหัวมาครบ หัวมาแบบว่า เออ พี่ครับ พี่เปลี่ยนหัวตามใจชอบเลยนะครับ พี่ครับ คือแบบเฮ้ยแม่งให้กันขนาดนี้เลยเว้ย แล้วก็ยังมีเครื่องม้วนผมสำหรับผู้หญิงให้ยืม ใครอยากยืมครับ ไปยืมที่เคาน์เตอร์ได้ ไม่ต้องขนมาจากเมืองไทย แล้วก็มีห้องอาบน้ำครับนี่ เป็นอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ใหญ่เลยนะ บอกก่อนว่าใหญ่เลย มีที่นั่งสำหรับนั่งอาบน้ำนะครับ มีฝักบัว ซึ่งห้องน้ำขนาดนี้ถือว่าใหญ่เลยนะ แล้วก็โถงทางเดินตรงหน้าห้องน้ำขนาดนี้ใหญ่มาก นี่ครับมีราวแขวนเสื้อ โอ้โห แบบว่าแกะกระเป๋ามาเอาเสื้อผ้ามาแขวนไว้ได้เลยสบายมาก พร้อมกับราวแขวนพวกเสื้อโค้ทเสื้อหนาวเสื้อฝน เต็มไปหมดเลยมีนี่ครับ เครื่องฟอกอากาศให้อันนี้ค่อนข้าง standard นะในสำหรับโรงแรมประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้แอบนี่ จะมีเตียง size single หนึ่งเตียง แล้วก็ queen size หนึ่งเตียง ซึ่งห้องนี้สามารถจะเป็นพ่อแม่ลูกหนึ่งเนี่ย นอนห้องนี้สบายๆนะมีที่วางของหัวเตียง แบบกว้างขวางนี่ แล้วก็มีทีวีจอยักษ์ พร้อมกับโต๊ะนะครับ แต่ใช้แต่งหน้าเขียนหนังสือได้หมด แล้วก็มีนี่ให้ครับกระจกแต่งหน้า พร้อมกับมีไฟมีอะไรมาให้นี่แบบโอ้เย่ <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ มีตู้เย็นไซส์เล็กมาให้และที่จุใจมากครับ คือนี่เลย โซฟาขนาดสามที่นั่งครับ แล้วก็พ่อแม่ลูกนั่งกินขนม นั่งพักกันอย่างสบายๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวสำหรับวางกระเป๋านะฮะ เปิดกระเป๋าหยิบของได้ แล้วก็ยังมีที่แขวนผ้าข้างนอกนี้อีก เรียกว่าเฮ้ย ใหญ่โตอลังการครบถ้วนดีมาก อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไป อ่าส่วนห้องนี้นะครับ เป็นห้อง Family อ่าใหญ่โตมโหฬารงานสร้างมาก ซึ่งห้องนี้ผมขัดใจนิดนึงตรงที่มันมี step ตรงเนี้ยทำให้เวลาที่เราลากกระเป๋าเนี่ยมันไม่สามารถลากได้เลย มันจะต้องยกข้าม แต่หนึ่งการออกแบบของเขาคือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นให้เราถอดรองเท้าไว้ข้างนอก เพื่อป้องกันฝุ่นนั่นเองนะครับ และเมื่อเข้ามาในห้องนี้สิ่งแรกที่เจอครับโซฟาสามที่นั่งนะครับ พร้อมกับโต๊ะตรงกลางนี่นั่งกินข้าวกันสบายเลย ทางซ้ายมือหันไปนี่คือทีวีและโต๊ะอ่าค่อนข้างเหมือนห้องเมื่อกี้เนาะแล้วก็มีโต๊ะข้างๆนี่อีกหนึ่งตัว และก็มี เตียงนอนครับนี่มีเตียงนอนเลยนี่ไซส์ใหญ่เลยนะ อันนี้น่าจะเป็น king size แล้วล่ะนะเป็น king size เลย แล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้านะครับแขวนผ้า เก็บของมีเซฟให้เรียบร้อย มีโต๊ะหัวเตียงนะครับ และตรงหน้าโซฟาตรงนี้เนี่ยก็ยังจะมีทีวีอีกหนึ่งเครื่อง นี่มีทีวีจอยักษ์ให้นั่งดูได้ และในห้องฝั่งนี้ครับก็จะมีตู้เย็นไซส์ใหญ่นะครับ มีไมโครเวฟในห้อง แล้วก็มีโต๊ะบริเวณตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะ พร้อมเก้าอี้และมีเก้าอี้นวดในห้อง อันนี้ฟรีนะครับ ไม่ต้องหยอดเหรียญนะฟรีเลย ส่วนตรงนี้เดินเข้ามาครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ตากผ้านี่นะที่ตากผ้าที่เก็บผ้าเช็ดตัว แล้วก็ราวแขวนผ้านะสองฝั่ง และในนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำซึ่งมีอ่างขนาดบิ๊กบึ้มใหญ่มากใหญ่กว่าเดิมอีกนะแล้วก็เป็นที่อาบน้ำนะครับอ่าซึ่งห้องน้ำนี้ใหญ่มากบอกเลย โคตรใหญ่ และยังไม่จบแค่นี้ครับ เป็นห้อง Family ดังนั้นฝั่งนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งห้องซึ่งฝั่งนี้จะมีประตูนะเป็น soft close ด้วยนะ มีประตูปิดมิดชิดนะครับ เปิดเข้าไปข้างใน ก็จะมีเตียงเป็นเตียงระดับ king size นะ คือซิงเกิลสองอันต่อกัน มีโต๊ะหัวเตียงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีทีวีจอยักษ์อีกหนึ่งจอ พร้อมกับโต๊ะ แล้วก็มีเก้าอี้มาให้เป็นชุด เรียกว่าห้องนี้เท่าๆกับห้อง standard ทั่วไปเลยล่ะนะ แล้วก็มีอ่างครับ ตรงนี้อ่าง เย่อ่างขนาดใหญ่ตรงนี้เลยเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่อ่างใหญ่มาก และก็มีห้องส้วมแยกอีกหนึ่งห้องนี่ แล้วห้องส้วมบอกเลยว่าพื้นที่เนี่ยไม่ธรรมดาครับบิ๊กบึ้มโคตรๆเรียกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่มากนะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่เลย สุดยอดนะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องครับที่บอกว่าหาอย่างเงี้ยยากมากในในแถบในในญี่ปุ่นดีกว่า เรียกว่าในญี่ปุ่นดีกว่าหาอย่างเงี้ยค่อนข้างยากเลยทำให้อันนี้เหมาะมากสำหรับ อาจจะเป็นลูกสองคนที่เป็นลูกโตแล้วนอนตรงนี้พ่อแม่ไปนอนข้างใน แต่ถามว่าห้องนี้เนี่ยผมเอาใครมานอน ตรงนี้จะเป็นห้องครอบครัวของลูกๆผมคือลูกสองพี่เลี้ยงหนึ่งนอนบนนี้นะครับ ส่วนห้องนู้นจะเป็นของฝั่งน้องสาวนะครับ น้องสาวเมียนะครับ ก็จะเป็นลูกสองพี่เลี้ยงหนึ่งนะครับ เด็กห้าขวบ ห้องนี้ก็เรียกว่าเด็กห้าขวบสี่ผู้ใหญ่สองวิ่งวนกันอยู่ในนี้สนุกสนานมาก แล้วก็สามารถที่จะให้เขานอนเสร็จใครหิวก็เนี่ยครับลงมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้จานชามไปเอาข้างล่างขึ้นมา แล้วเราก็สามารถซื้อของจาก convenience store นะครับ เอามาเก็บใส่ตู้เย็นเก็บไว้นะ แล้วเวลาตอนเช้ามาหรือตอนเขาตื่นมาหิวก็นี่ครับไมโครเวฟแล้วก็มีหม้อต้มน้ำร้อนสามารถกินราเมงอะไรได้ ถ้าจะกินในห้องแต่จริงๆลงไปข้างล่าง ก็สะดวกดี แต่ถ้าเด็กๆวุ่นวายมากนะ ห้องนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็เรียกว่า เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่ใหญ่หน่อยและอยากอยู่ในห้องห้องเดียว จะมีก็แค่ว่าห้องอาบน้ำมีหนึ่งห้อง ห้องส้วมมีหนึ่งห้อง แต่ข้อดีคือห้องอาบน้ำกับห้องส้วมเนี่ยมันแยกจากกัน ดังนั้นใครที่เข้าส้วมอยู่คนอื่นอาบน้ำได้ หรือใครที่อาบน้ำอยู่คนอื่นเข้าส้วมได้ และยังสามารถจะแปรงฟันล้างหน้าได้ พร้อมๆกัน ผมว่าอันเนี้ยเฮ้ยห้องนี้ต้องแนะนำเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเวลาจองห้องนะครับ มันจะมีอยู่ สอง ตึก คือตึก Main Building กับตึก Annex ไม่ต้องตกใจนะครับ มันอยู่ตึกเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าตึก Main Building น่าจะสร้างก่อนมั้ง แล้วตึก Annex มันอยู่ในนี้แหละครับ เดี๋ยวพาไปดูอย่างนี้ เนี่ยพอเราเดินเข้ามานะครับ ถ้าเดินตรงเข้ามาตรงนี้นะ เข้าไปข้างในในเนี้ยคือตึก Main Building จะไป Annex ครับ ไม่มีอะไรครับ อยู่ทางเข้าอยู่ข้างๆกันตรงนี้เออแล้วฝั่งนี้ครับก็คือตึก Annex นะครับไม่ต้องตกใจครับมันอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวตกใจเฮ้ยมาด้วยกันทำไมนอนคนละตึกไม่มีอะไรครับนี่อันนี้คือตึก Annex ครับ <laughs> นะอ่ะก็ขึ้นลิฟต์ไปนอนได้ซึ่งอีกหนึ่งข้อดีของที่นี่อย่าเรียกข้อดีเลยเรียกว่าเรียกว่าสำหรับคนที่มาอยู่ยาว หรือไม่อยากพกเสื้อผ้ามาเยอะ ที่เนี่ยจะมีนี่ครับเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้านะอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งข้อดีมากๆเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นเครื่องอบผ้ากับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ซักผ้าเนี่ยสี่ร้อยเยน อบผ้าเนี่ยครึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยเยน ซึ่งถ้าเราซักถังหนึ่งเนี่ยอบผ้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักเฉลี่ยก็มาสักชั่วโมงครึ่งอะแห้งแน่ๆนะก็ประมาณสักตีไปสักเก้าสิบเยนเอาตั้งสักเก้าสิบนาทีก็สามก็สามร้อยเยน ซักผ้าถังหนึ่งก็ประมาณสักสี่ร้อยเยนก็ก็เจ็ดร้อยเยนครับ ก็ถือว่าร้อยกว่าบาทสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะเอาเสื้อผ้ามาเยอะ หรือว่าเอาเสื้อผ้ามาแล้วอยากจะซักนะก็หรือใครไปซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งเสร็จแล้ว อยากจะซักผ้าแล้วไว้ใช้นะครับ ก็ซักผ้าได้เลยอันนี้ก็จะมีห้องห้องนั่งเล่นแยกกันตรงนี้มาและก็มีเครื่องกดน้ำและอีกหนึ่งข้อดีครับสำหรับนักเดินทางนักช้อปปิ้งครับเขามีเครื่องชั่งน้ำหนักไว้ให้เอ่อซึ่งตำแหน่งใน Google Map เนี่ยผมใส่ลิงก์เอาไว้ด้านข้างล่างนี้แล้วนะครับ พร้อมกับตำแหน่งต่างๆนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้ก็ลงจะบอกว่าเนี่ยจากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เพิ่งเดินออกจากโรงแรมปั๊บเนี่ยผมโอ้โหร้อยกี่ร้อยเมตรเนี่ยสองร้อยเมตรมั้งถึงถนนและข้ามฝั่งไปก็โดโทงบุรีแล้วนี่ถือว่าเป็นโรงแรมที่ที่ใกล้นะเรียกว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก มันหลีกหนีออกมาจากบริเวณโดโทงบุรีทำให้มันเงียบสงบดีนะครับ พร้อมกับแถวเนี้ยมีร้านอาหาร อาจจะไม่ใช่เจ้าเจ้าดังที่ทุกคนไปต่อคิว แต่ถือว่าเป็นเจ้าอร่อยของย่านนี้เนี่ยก็อยู่แถวนี้เยอะ คนจะไม่ชุลมุนมากนักนะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของผมไปทางนู้นเนี่ย นะครับคือย่านอเมริกามูระก็จะมีร้านอาหารร้านอะไรเยอะแยะเช่นเดียวกันนะ อ่ะทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมอาจารย์ไม่ทำคลิป Osaka มาให้ดูกัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคลิป <laughs> มาเล่าแล้วกันว่าทำไมถึงไม่ทำ อีกหนึ่งความโคตรเจ๋งครับของการมันพักที่โรงแรมนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะมีรถตู้ใช่ไหมครับที่จะคอยบริการไปส่งเราพื้นที่ใกล้ๆอย่างเช่น วันหนึ่งผมอยากจะไปทานข้าวที่ซาโวนะครับเป็นเป็นร้านอาหารที่ต้องแบบไปตกปลากินเอง สั่งได้เอามาใหม่เอาเป็นว่ามันสั่งได้แต่ด้วยความสนุกของร้านนี้คือเขาจะมีบ่อปลาขนาดใหญ่ให้เราเนี่ย ไปตกแล้วตกได้ก็ทำอาหารกิน อ่ะประเด็นก็คือมันเดินไม่ได้ไกลเลยครับมันเดินจากคือ จากกุริโกะอ่ะเดินเลียบคลองไปสุดอีกฝั่งหนึ่งแล้วข้ามถนนเนี่ยก็ถึงแล้ว แต่พอดีคุณยายนะครับก็คือแม่ยายผมเนี่ยแกเมื่อยละแกบอกแกเมื่อยก็เลยถามที่ร้านร้านก็เอารถตู้ครับไปส่งให้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไปคุยกับเขาเขาบอกว่าโอ้คนขับรถตู้เขาเลิกงานแล้วไอ้เราก็อ่ะโอเคได้เป็นไรเดี๋ยวเดินก็ได้ ระหว่างที่เรากำลังรวมตัวกันอยู่จะออกไปกิน เขาเดินมาบอกว่าไม่เป็นไรคนขับรถตู้ยังอยู่ซึ่งคนขับรถตู้คือถอดชุดทำงานแล้วนะใส่เสื้อเต็มกลับบ้านแล้วอ่ะเขาก็ขับให้นะวนไปส่งให้เราซึ่งไอ้เรื่องนี้คือความเจ๋งที่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เจ๋งระดับหนึ่งแต่ไอ้ที่เจ๋งสุดๆเลยเนี่ยคือวันกลับครับ คือผมคุยกับเขาไว้ว่า วันที่จะกลับผมจะเดินทางกลับไปที่ เอ่อตึกโอเอ่อตึกโอแคท เพื่อจะนั่งรถรถบัส เอ่อรถรถก็ว่ารถ Airport Limousine Bus เขาก็บอกผมว่ากลับวันที่เท่าไหร่บอกที่สิบเจ็ดเขาบอกว่าเฮ้ย วันที่สิบหกเป็นต้นไปเขาจะมีการปิดซ่อมถนนบนทางด่วน แปลว่ารถรถ Airport Limousine Bus เนี่ยวิ่งเขาจะไม่วิ่งนะ รวมทั้งรถอะไรก็ตามที่จะไปสนามบินมันไปไม่ได้นะ ผมก็อ้าวเหรอเวรกรรมเขาก็เลยแนะนำว่าควรจะนั่งรถไฟ ก็คือ รถไฟที่ตอนที่ผมมาทำคลิป Osaka เมื่อสมัยสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย ที่เรานั่งกันเข้ามาคือของนางไกเนี่ยนะครับคือให้นั่งนางไกกลับก็ได้ซึ่งมันก็ไปขึ้นสถานีสถานีนางไกนัมบะนะครับ เราถามล่วงหน้ามาก่อนนั้นนั้นว่า มีรถไปส่งให้เราหน่อยได้ไหมซึ่งตอนนั้นผมเข้าใจนะว่าเขามีรถคันเดียว ผมเข้าใจว่ามีรถคันเดียวผมก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างนี้ หลักๆเลยเนี่ยผมต้องการเอาของอะทั้งหมดเลยเนี่ยไปกันยี่สิบชีวิตรวมเด็กเนี่ยเอาของขึ้นรถ แล้วว่างนั่งกี่คนก็เอาขึ้นไป priority ก็คือคุณยายแล้วก็เด็กๆแล้วส่วนผู้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเดินกันไปเองได้ไม่เป็นไร นั่นคือสิ่งที่เราคุยกันเอาไว้ซึ่งเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวต้องดูวันที่สิบเจ็ดก่อนซึ่งตอนนั้นผมก็งงนะว่าทำไมต้องดูวะกูก็จองเลยก็ได้นี่หว่าซึ่งอันนี้ผมมารู้ทีหลังว่า รถของโรงแรมเนี่ยมันมีรถตู้ที่เป็นรถตู้ รถตู้แบบรถตู้วินอะรถตู้ตู้ตู้เนี่ยแล้วก็รถเอ่ออัลฟาร์ด ซึ่งเขามีคือเขาก็เขียนผมมาเห็นแต่ว่ามันเขียนป้ายหรือเคาน์เตอร์ เขาให้บริการเนี่ยให้เราเช่ารถ เพื่อจะสำหรับคนที่ต้องการเช่ารถตู้จากโรงแรมไปสนามบินอ่าดังนั้นไอ้ที่เขาบอกว่าต้องดูอีกทีเนี่ยว่าจะมีรถไปส่งเราที่สถานีรถไฟไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นมีใครเช่ารถตู้ของเขาไปไหนหรือเปล่าถ้ารถตู้ไม่มีใครเช่า รถตู้ว่างเขาจะไปส่งให้อ่าผมก็เลยงงๆเอ้ยก็ก็กูคุยกันขนาดนี้ก็จองไปเลยสิว่าลงไปเลยสิวะอ่ะฟรีกับเสียตังค์ไม่เหมือนกัน แล้วตอนประมาณสักเกือบเกือบบ่ายสองครับก็เราก็นั่งมองหน้ากันละเฮ้ยคนครบแล้วนี่หว่าไหนๆก็คนครบแล้วจะมานั่งงองแงงอยู่ล็อบบี้ทำไมวะก็ไปเลยแล้วกัน ผมก็เลยเดินไปที่เคาน์เตอร์ครับแล้วก็บอกเขาว่าเราคนครบแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราไปได้เลยเขาก็บอกโอเค ปรากฏว่าเขาเตรียมรถไว้ให้เราสามคัน สามคัน ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยสามคันเลยเหรอวะคือเอาฝาดเป็นรถเจ็ดที่นั่งนึกออกไหมคนขับหนึ่งคนนั้นเหลือหกที่อ่าคือเรามีเด็กเนี่ยเรามีเด็กทั้งหมดหกคนถ้าเอาเด็กนั่งตักเนี่ยแปลว่าเราต้องการที่นั่งทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ที่สิบสี่ที่เนี่ย เอาเอ่อเอาฝาดไปแล้วหกอ่าก็จะเหลืออีกแปดที่ซึ่งแปดที่เนี่ยในรถตู้ตู้ตู้เนี่ยมันนั่งได้เก้าเรานับแล้วแปลว่าวางของอัดยังไงทั้งหลังเอาฟาดหลังรถตู้แล้วก็ยัดเข้ามาในที่นั่งเนี่ยยังไงมันก็น่าจะพอเว้ย เขาเตรียมมาให้เราสามคันเราก็งงๆเว้ย ปรากฏว่ารถสามคัน คนขับมีสามคนถูกไหมคนละคัน เขามีพนักงานของโรงแรมให้เราอีกสามคนเว้ย โอ้โหว่ะเรางงเลยเว้ยคือ คือรถตู้แต่ละคันเนี่ยจะมีคนของเขาสองคนครับคือหนึ่งคือคนขับอีกหนึ่งคือคนยกกระเป๋า ต่อหนึ่งคัน แล้วพอรถเราพร้อมจะไปปุ๊บเขาเอารถมาจอดหน้าโรงแรมสามคันแล้วก็อัดของขึ้นเอาคนขึ้น แล้วก็วนไปส่งเราซึ่งมันไม่ได้ไกลหรอกครับ ไปถึงตรงนางไกนัมบะเนี่ย ไปถึงตรงนั้นปุ๊บเขาก็จอดครับ และทั้งคนขนของทั้งคนคนขับเนี่ยช่วยกันเอาของลง แต่เนื่องจากมันเป็นที่แบบจอดแบบแป๊บๆอะตรงรอบรถไฟมันจอดยาวไม่ได้ เขาก็ช่วยพอโหลดของลงเสร็จปุ๊บ คนขับรถสามคนก็ขับรถสามคันออก แล้วทิ้งคนไว้ให้เราเว้ยสองคน อ่าเขาทิ้งคนไว้สองคนสองคนนี้ช่วยพวกเราลากกระเป๋าจากริมถนนเว้ย ลากกระเป๋าจากริมถนนเข้าไปในตึก เอ่อเข้าไปในสถานีรถไฟจนขึ้นบันไดเลื่อน จนไปส่งเราหน้าประตูที่หยอดบัตรไปขึ้นรถไฟอ่ะ สองคนช่วยกันลากกระเป๋ามาให้เราเว้ยและเสร็จแล้วเขาก็ถึงจะเดินกลับโรงแรมซึ่งแบบโอ้โหว่าแบบ เฮ้ยแม่งบริการกันแบบ ขนาดนี้เลยอะแบบ คือบอกตรงๆว่าผมประทับใจมากคือ คือมารยาทของโรงแรมของญี่ปุ่นเขาดีอยู่แล้วเรื่องมารยาทไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยเรื่องบริการเขาดีอยู่แล้วแต่อีถึงขั้นโอ้โหว่ามีพนักงานของเขาอีก อีกอีกสองคนลากขึ้นข้างบนชั้นลากจากชั้นหนึ่งอ่ะขึ้นชั้นสาม ไปส่งเราถึงชั้นสามเลยเว้ยแล้วก็แบบอ่า bye bye สวัสดีครับแล้วเขาก็เดินเดินกลับโรงแรมเพราะรถมันไปแล้วอ่ะ เราก็แบบมองหน้ากันแล้วก็แบบ โอ้โหแม่งไม่รีวิวก็ไม่รีวิวก็ไม่ได้แล้วเปล่าวะคือตอนแรกผมก็ทำรีวิวไว้ก่อนแหละแต่ก็คิดดูแล้วว่า ก็นั่งคุยกันว่าเฮ้ยไม่อยากรีวิวเลยว่ะเพราะว่าโรงแรมมันดีเดี๋ยววันหลังอ่ะห้องมันจะเต็ม <laughs> แต่พอแบบมาส่งขนาดนี้เลยแบบเอาวะแม่งไม่ได้แล้วว่ะกูต้องแบบกูต้องรีวิวละนะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ต้องการหาห้องพัก ที่ไปเป็นครอบครัวนะ ไปเป็นครอบครัวนะผมบอกเลยว่าที่เนี่ยแม่งสุดจริงเว้ยแม่งสุดมาก คือสุดยังไงอันดับแรกครับห้องมันมีห้องขนาดใหญ่ไอ้สองห้องที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยไม่ใช่ห้องที่ผมนอนนะเพราะว่าห้องที่ผมนอนเนี่ยเป็นห้องธรรมดาที่แบบเป็นเตียงเตียง king size หนึ่งเตียงแล้วผมกับเมียก็นอน เป็นธรรมดาแต่ในห้องเตียงธรรมดานั้นเนี่ยมันกว้างครับ มันกว้างเลยมันกว้างมันมีเก้าอี้นั่งมันกว้างสบายสบายมากแล้วไอ้ห้องธรรมดาที่ผมนอนเขาห้องธรรมดาคือห้องเตียงแบบปกติเนี่ย ห้องน้ำกับห้องห้องอาบน้ำกับห้องส้วมก็แยกกันซึ่ง มันทำให้เราแบบตอนเช้าเราอะเร่งรีบเราสบาย ห้องมันกว้างแต่สองห้องที่ถ่ายให้ดูนี่คือห้องที่ปกติแล้วอะผมไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอซึ่งต้องบอกเลยว่าดีมากห้องที่เป็นสาม สามนอนได้สามคนกำลังดีเนี่ยอันเนี้ยก็เหมาะมากกับพวกพ่อแม่และลูกหนึ่งนะครับแต่ที่ประทับใจมากคืออีห้องใหญ่นี่แหละก็ สำหรับเรื่องราคาต้องบอกงี้ครับว่า เออตอนแรกเนี่ยเรากดจองเข้าไปใน booking dot com เสร็จแล้วก็ได้ราคามาแล้วล่ะ แต่ทีนี้เราก็คือพอดีบังเอิญว่าเราจะต้องให้เขาคืออ่ะไอห้องที่มีที่มีเตียงอยู่คนละห้องอะนะ อันเนี้ยเดิมเลยเนี่ยจากจากจากในวิดีโอจะเห็นว่าเตียงอ่ะมันชิดผนังด้านหนึ่ง แต่จริงๆแล้วในรูปเนี่ยเตียงจะอยู่ตรงกลางครับ แล้วมีโต๊ะหัวเตียงสองข้าง เราก็เลยอีเมลไปหาเขาว่าไอ้โต๊ะหัวเตียงเนี่ยมันขยับได้ไหม เพราะว่าบางโรงแรมมันเป็น fix เราต้องเพราะเรามีพี่เลี้ยงไปคนเดียว เราก็เลยถามเขาว่าทำได้ไหมคือเอาโต๊ะหัวเตียงเนี่ยออก แล้วเอาเตียงอ่ะชนผนัง เพื่อให้เด็กสองคนนอนข้างในและพี่เลี้ยงอ่ะนอนข้างนอกเพื่อกันไม่ให้เด็กอ่ะตกเตียง วัตถุประสงค์คือต้องการถามเขาเรื่องนั้น ปรากฏว่าเขาก็ตอบมาครับว่าได้ แล้วเขาก็ให้ราคาพิเศษเรามา คือลดราคาลงมาอีกกันแบบ โอ้โหอะ <laughs> โอ้โหอะลดราคาลงมาอีก คือเราไปกันเราไปกัน ยี่สิบ ชีวิตเนาะไปกันกี่ห้องวะเจ็ดห้องมั้งใช่ปะเราจองไปประมาณ เจ็ดแปด ห้องได้มั้ง แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็แบบบริการเราดีนะ เขาก็อุตส่าห์ลดราคามาให้เลยไว้ส่ง price list กลับมาเลยว่าห้องไหนราคาเท่าไหร่ เทียบราคาแล้วแบบ โอ้โหอะเฮ้ยราคานี้แม่งราคาได้เว้ย แล้วห้องใหญ่ไอ้เรื่องราคาเนี่ย ผมจะผมจะผมผมให้เป็น guide idea แหละ แต่ว่ามันขึ้นกับวัน เพราะว่าตอนที่เราไปนอนเนี่ย เราเช็คอินคืนวันศุกร์ครับ แล้วเราเอาเนี่ยเช้าวันพุธ ราคาห้องเดิมณวันศุกร์กับณวันศุกร์เสาร์กับราคาอาทิตย์จันทร์เนี่ยไม่เท่ากันด้วยซ้ำเขาก็จะเขียนมาเลยว่าแต่ละห้องแต่ละ room type เนี่ยศุกร์เสาร์เท่าไหร่ แล้วก็อาทิตย์ออกพุธเนี่ยเท่าไหร่สิ่งที่เราจะบอกคือทุกคนชอบถามผมว่าค่าห้องเท่าไหร่อาจารย์ ซึ่งอันเนี้ยผมจะให้เป็น guideline ไว้ให้แล้วกันนะ เพื่อเป็นไอเดีย แต่อย่างไรก็ตามครับ มันขึ้นผมพูดทุกคลิปเนาะขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเดือนไหน คุณจองเมื่อไหร่นะดังนั้นราคาเนี้ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดคุณไปเยอะๆนะ คุณก็อาจจะลองถามเขาแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าเราจองผ่านพวกพวก Booking Agoda กันจนเคยชิน แล้วเราก็เข้าใจไปเองว่าราคาที่จองผ่านเว็บพวกนี้จะถูก แต่ผมก็เคยบอกไปแล้วว่าคุณจองตรงกับโรงแรมเนี่ยดีไม่ดีถูกกว่าที่คุณได้จาก Agoda จาก Booking ด้วยซ้ำดังนั้นอย่างนี้ครับ แนะนำอย่างนี้ เวลาที่คุณจะไปนอนโรงแรมไหนนะครับ คุณจะต้องดูว่าเขามี Official Web หรือเปล่า ถ้าเขามี Official Web แนะนำครับ ติดต่อ Official Web อาจจะไปนอนห้องเดียวก็ได้ คุณแล้วคุณก็ไปเทียบราคาแล้วกันว่าราคาเนี่ยเมื่อเทียบกับพวก Booking Agoda เนี่ยราคามันต่างกันไหมใครถูกกว่ากันนะครับ อันนี้ให้เป็นไอเดียไว้ และถ้าไปหลายห้องเนี่ยโหเขาลดให้แบบนี้นี่แม่งแบบสาแก่ใจมากนะอ่ะอันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็มาถามได้ แล้วก็ใครอยากไปโอซาก้าไปนอนนัมบะ แล้วไปนอนโรงแรมนี้ก็ลองจองดูครับ แล้วจะรู้ว่าห้องมันกว้างใหญ่ และบริการเนี่ยแม่งสุดจริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องฝากไว้แล้วกันว่า ถ้าคุณจะไปพักโรงแรมนี้ในครั้งหน้า คุณอาจจะลองครับ ลองถามเขาลองถามเขาดูซิว่ามีรถมารับเขาได้มารับคุณได้ไหม เช่นคุณอาจจะมามาลงคุณบอกเขาเลยครับว่าคุณมาจากเมืองไทย คุณนั่ง flight นี้ ตามตารางแล้วมันจะลงที่สสนามบินที่คิกเนี่ยประมาณเท่านี้โมง ถ้ามีรถมารับได้ เดี๋ยวพอมาถึงพอมาถึงอ่ะจะโทรบอกให้เขามารับ ผมว่าเขามาให้ได้ครับ ถ้ารถเขาว่างนะ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าแม่งจะดีมากคือเราไม่รู้มาก่อนไงว่ามีรถมารับ ไม่งั้นผมคงให้เขาเอารถมารับที่ที่ตึก โอ แคท ตั้งแต่แรกนะตึก โอ แคท คือ Osaka City Air Terminal นะครับ เป็นตึกที่สำหรับพวก Airport Airport Lim Airport Limousine Bus เข้ามาจอดกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวใครสงสัยเรื่องพวกนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งใครจะมานอนที่นี่นั่งรถบัสสบายกว่าเยอะนะเพราะว่ารถบัสมาลงที่ตึก โอ แคท เนี่ยเดินจากเดินจากตึก โอ แคท มาที่ 88 เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที แต่ถ้าคุณมาลงที่รถไฟมาลงที่นำนังไกนัมบะ คุณจะต้องเดินประมาณ สิบ ประมาณ สิบห้า นาที แต่ถ้าใครจะมาด้วยตัว เจ อาร์ คุณต้องต่อรถไฟอีกหนึ่งรอบเพื่อจะไปลงสถานีเอ่อไปลงสถานีนัมบะ ซึ่งอยู่ใกล้โรงแรม ใกล้โรงแรมมากครับ เดินประมาณสักเดินประมาณสักไม่ถึง ห้า นาทีก็ถึงแล้วล่ะ ประมาณ สาม นาทีมั้งก็ สาม นาทีถึงแล้ว เพียงแต่คุณต้องหิ้วกระเป๋าข้ามชานชาลา เปลี่ยนแล้วมันจะวุ่นวายนะครับ ดังนั้นถ้าไม่อยากยกก็ถ้าใครกระเป๋าน้อย แนะนำเปลี่ยนรถไฟแล้วไปออกที่สถานีนัมบะใกล้ๆโรงแรม แต่ถ้าใครกระเป๋าใหญ่แล้วอยากนั่งรถไฟให้ลงนังไกนัมบะ แล้วลากบนถนนแกะๆไป แต่ถ้าใคร อยากสบายนั่งรถบัสครับประมาณพันราคาเท่าๆกันประมาณ พันสามร้อย เยน นังไกนัมบะนังไกนัมบะที่ผมนั่งเนี่ยเป็นแบบ fix ที่นั่งด้วยนะเป็น reserve นะเป็นตัว Rapid Rapid เนี่ยก็พันพันสองสี่สิบด้วยมั้ง แต่ถ้าคุณจะเอาแบบไม่ fix ที่นั่งเนี่ยมันจะเก้าร้อยกว่าเยน แต่ที่ผมนั่งแบบ Rapid เพราะว่าวันนั้นน่ะผมกะแล้วว่าคนมันต้องเต็มไปหมดแน่เพราะบัสมันไม่วิ่ง แล้วมันจะต้องไปยืนเบียดกันบนรถไฟเนี่ยผมก็เลยใช้วิธีคือจองที่นั่งเลยเรียกว่านั่งกันสบายๆดังนั้น Rapid เนี่ย พันสองสี่สิบ ส่วน ลิมูซีนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย โดยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นี่แหละนะครับโดยที่บัสเนี่ยคุณไปต่อคิวปุ๊บเนี่ยแล้วคุณวางกระเป๋าเขาจะมีพนักงานเอากระเป๋าขึ้นรถบัสให้พอถึงที่ก็เอากระเป๋าลงรถบัสคุณก็แค่ไปชี้กระเป๋าคุณแล้วเขาจะมี tag มาให้ครับ tag เบอร์ต้องตรงกับกระเป๋าเอาเบอร์ให้เขาดูพอเบอร์ตรงเขาถึงจะกระเป๋าให้เราเราก็ลากเดินเข้าโรงแรมได้สบายๆเอาจริงๆถ้าจากโอแคทนะไม่ต้องให้รถรถรถตู้มารับก็ได้เดินใกล้มากนี่คือหนึ่งข้อดีมากๆของการนอนที่ แปดสิบแปด นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ